ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องต้องสรวิศนะครับ วิถีคนเล่นพระนะครับ วันนี้ ผมขอนำเสนอนะครับ เหรียญขวัญถุง หลวงปู่สีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับนะเป็นเหรียญปี 18นะ เหรียญขวัญถุงนี่จะมีทั้งพิมพ์มีหูและไม่มีหู เหรียญนี้เป็นพิมพ์มีหูนะ เป็นเหรียญมากด้วยประสบการณ์นะครับผม นะครับโอเคพิมพ์มีหูเรามาเริ่มดูกันเลยนะ ดูเลยนะอันนี้พระสวย เดิมมากนะครับนะ สวยเดิมจริงๆนะครับผิวประหลอดเหลือบออกทองๆเลยเนาะ เห็นไหมครับนะเดี๋ยวมาส่องดูรายละเอียดกันนะครับพิมพ์มีหูเป็นยังไง พิมพ์พระ นะครับผม เนี่ยดูความคมชัดนะ ผิวพระจะออกเป็นแบบขรุขระขรุขระหน่อยนะ ขรุขระแบบชัด แบบชัดนะ แบบชัดนะครับนี่ครับ ดูพิมพ์ สำคัญให้ดูผิวก่อนเลยอันนี้ผิวแต่อันนี้ผิวเนี่ยผิวอันนี้ก็คือแบบผิวแบบสวยสวยตลอดออกน้ำทองเลย นะผิวเตะตาเลยครับผม เนี่ยผิวข้างหลังนะครับเนี่ย คราบเขม่าหน่อยหนึ่งเดี๋ยวค่อยดูกันนะมาส่องดูข้างหน้ากัน อย่างที่ผม ดูความคมชัดก็คือ รายละเอียดของพระ จะเป็นแบบขรุขระหน่อย แต่ขรุขระแบบคมๆนะ ดูพื้นเหรียญนะพื้นเหรียญนะ เนี่ยขรุขระแต่สังเกตในขรุขระเนี่ยจะเป็นเส้นวิ่งเห็นไหมเส้นวิ่งแกะบล็อกเนี่ย เส้นแบบชัดมากเลยนะเนี่ย เห็นไหมครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะพยายามซูมให้เห็นนะเห็นไหมครับ เนี่ยเส้นแกะบล็อกเนี่ย สิ่งที่เนี่ยที่ผมอยากถ้าเกิดว่าคุณเห็นองค์จริงแล้วคุณจะเข้าใจว่า คือเส้นวิ่งตรง การแกะบล็อกอะ คือผิวมันเหมือนเป็นผดนะ แต่ผดคม แต่ตามผดเนี่ยแฝงด้วยเส้นวิ่งอยู่เห็นไหมครับผม เส้นคมๆวิ่งอยู่ ผิวเหรียญเดี๋ยว จะส่องให้พิจารณาหน่อยนะครับเห็นไหมเห็นนะ ผมพยายามส่องเห็นปะเห็นปะครับเนี่ย ชัดเจนเลยนะ เนี่ยอ่ะ ดูความคมชัด ด้านหลังเป็นไง อ่ะคมชัดยังไง ดูนะครับเห็นไหม นะครับดูความคมชัด นะครับ สวยจริง นะครับ ดูความคมชัดดูขอบตัด ขอบตัดดูตรงไหน ดูตรงไหนขอบตัด เนี่ยผมให้ไล่ตรงจุดนี้เลย ให้สังเกตตรง นี้ ตรงนี้เลยตรงเหรียญเนี่ย คือระยะของการตัด ถ้าเราไล่ตั้งแต่ขอบนี้มา ขอบขวามือเราผมจะบอกวิธีการไล่ขอบตัด ขวามือเราซ้ายมือหลวงพ่อด้านซ้ายหลวงพ่อขวามือเรา มันขอบเนี่ย การตัดมันจะเต็มนะ จะเต็ม ดูนะดูตาเปล่าก่อน ดูตาเปล่าก่อนเดี๋ยวค่อยส่อง เนี่ยเหมือนตัดเนี่ยขยักมันจะไม่ค่อยมีนะ เนี่ยมันจะเต็มเลยตัดเต็ม เอาครับเนี่ย เหมือนเต็มข้างตัดเลย เดี๋ยวมันจะค่อยทิ้งระยะห่างเรื่อยๆนะดูการฉีกขาดจำให้ดีนะ โอเคไม่ตัดอย่างนี้นะเนี่ย จะเต็มตรงนี้จะเต็มมา เต็มเต็มเดี๋ยวจะทิ้งระยะ พอมาถึงขวามือของเหรียญนะของขวามือของหลวงปู่นะ เนี่ยเริ่มห่างเริ่มมีระยะละ เหรียญแท้จะเป็นงี้จะเป็นทั้งหมดเนี่ยเริ่มมีระยะห่างจะไม่เต็มนะ จะเริ่มมีขยักละลองไล่ดูเนี่ยขยัก เนี่ย ไล่ดูขยักนะ ตรงวงเดือนเห็นปะมีขยัก จำฟันตรงนี้ให้แม่นๆตรง 10 นาฬิกา 11 นาฬิกาเนี่ยครับผมเนี่ย ตรงคำว่าเหรียญเนี่ยข้างเหรียญเนี่ยจำขอบตัดตรงนี้ให้แม่นนะ เดี๋ยวบอกขอบตัดก่อน เนี่ยจำตรงนี้ไว้จำฟันตัดตรงนี้ไว้นะครับ ระยะ จำระยะการตัดเหรียญจะเป็นอย่างนี้หมดที่ผมผ่านมือนะที่ผมเคยซื้อมาทั้งหมดเป็นแบบนี้หมด เหรียญนี้ถ้าไม่มั่นใจนะถ้าเลี่ยมมาไม่มั่นใจอย่าซื้อนะครับผมเพราะว่า ถ้าไม่มีประสบการณ์ในการซื้อมันจะค่อนข้างจะ ดูยากหน่อยแต่อันนี้บอกเลยเผื่อท่านไปเจอไม่มีถนนราคาอะไรเผื่อว่าเอ้ยจะพระแท้หรือเปล่าเนี่ยจำระยะเนี่ยเห็นนะ ระยะฟันตัดตรงนี้ไว้ให้ดีเนี่ย 11 นาฬิกา ขวามือของเหรียญ ครับ เนี่ยจำตรงเนี้ยจำตรงนี้ไว้โทษนะครับ นะครับเนี่ยจำตรงนี้ไว้เนี่ยระยะ อันนี้จะมีระยะ เรื่อยๆมาถึงนะตรงนี้นี่ประมาณ หลวงปู่สี่เวลาเริ่มเต็มแล้วเห็นนะ มันจะเริ่มเต็มแล้วเป็นอย่างนี้ตลอด นะสังเกตดูเหรียญแท้นะ แล้วมาดู เจาะ รอยเจาะหูเหรียญนี่ครับ อันนี้เหรียญผมระเบิด เลี่ยมทอง แล้วผมระเบิดกรอบทองมา ครับผมน่าจะเป็น แต่อันนี้น่าจะเป็นรอยในบล็อกนะบางทีมันอาจจะมีคราบพลาสติกนะ ครับผม นี่รอยเจาะหู เหรียญ จำให้แม่นนะครับ ผมเนี่ยเอาใช้ดูได้ดูความคมชัด เห็นปะครับเนี่ยดูตรงเนี้ย เส้นวิ่งตรงหู ไม่ใช่ตรงปากถุงเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมชี้ให้ดู นะเนี่ยมาดูตรงนี้กันเนี่ยตรงนี้จะคมมาก เนี่ยผิวเนี่ยจะเป็นรอยแกะบล็อกตรงเนี้ย นี่แหละครับผมเนี่ย บริเวณเนี้ยจำ เส้นคมให้แม่นจำ องค์ประกอบทั้งหมดให้ได้ ระยะถ้าแม่นระยะขอบตัดแล้วจบเลยครับเหรียญนี้ เนี่ยดูง่าย จำนี่หรือไล่มาปุ๊บเต็มมาดูความคมชัดเนี่ย พื้นเหรียญ กากเป็นไงนี่ ระยะของการเป็นกากเม็ดกากคมเป็นเส้นวิ่ง อยู่ทั่วพื้นเหรียญเลยนะ นี่แล้วตรงนี้คนด้านหลังนี่ครับผมให้สังเกตเส้นนี้คมกิ๊บเลย นี่ครับ เห็นปะตรงถุงเหรียญนะครับ ถุงเหรียญนะเดี๋ยวผมจะพยายามซูมให้เห็นเลยนะเห็นปะ เห็นเส้นแกะบล็อกไหมครับผมเส้นวิ่งนะ คมมาก โอเควันนี้ผมก็ได้นำเหรียญขวัญถุงนะครับ ของหลวงปู่ศรีปี18สวยๆพระแท้สวยมารีวิวครับผมให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ก็ฝาก ไว้ด้วยนะครับยังไงก็กดติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ลงคลิปต่อไปเรื่อยๆ จะ ลงทั้งการบอกให้ดูพระแท้ แล้วก็ลงทั้งวิถีการ คนเล่นพระไปด้วยในสนามพระการเอาตัวรอด ครับงั้นคลิปนี้ก็ขอ เพียงเท่านี้นะครับ